สวัสดีครับน้านาย family ครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้น้านายจะมารีวิว ของฝากจากพี่ติ๊ก ที่ส่งมาให้น้านายกับ ลูกๆของเรานะครับครอบครัวของเรา ได้ทานกันก็มี กะปิครับผมมีกะปินี่นี่กะปิครับอันนี้กะปิกะปิใต้เลยนะครับแล้วก็มีพริกแกง นะครับแล้วก็มี อ่า อันนี้เขาเรียกว่า เอ่อ มัน ขี้หนู นะมันขี้หนูแล้วก็มีปลาเสียดนะครับมีปลาเสียดนี่ปลาเสียดนะฝากมาให้แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างที่ คุณพี่ติ๊กส่งมาเนาะนะครับนะพี่ติ๊กบอกว่าเอาไปทำอาหารอร่อยนะครับคนอีสานอย่างผม คนสุรินทร์นะครับคนสุรินทร์คนสุรินทร์อย่างน้านายเนี่ยไม่เคยกินอาหารใต้นะครับแต่พี่ติ๊กส่งมาบอกว่าลองดูสินะครับว่าจะเป็นยังไงนะวันนี้เราจะแกง เป็นแกง แกงปลาใส่กับมันขี้หนูนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับใส่อะไรไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับพอดีน้านายก็ชม แล้วนะครับวิธีการทำอย่างไรนะครับนี่ น้านายไม่ใช่คนใต้นะครับน้านายไม่ใช่คนใต้นะฮะน้านายเป็นคนอีสานโดยกำเนิดกำเนิดเกิดมานะครับคนอีสานเด้อ นะฮะหนวดเคราเหมือนคนใต้เนาะใส่หมวกแบบนี้ด้วย โอเคนะครับผม เป็นความชอบส่วนบุคคลเด้อนะครับก็ เป็นแกงใส่กะทิครับที่เห็นในรีวิวที่เขา ที่เขาทำใน YouTube นะครับผมนานายก็เลย มา ลองทำดูนะครับเป็นไงแรกๆก็เอาเอาพริกแกงละลายก่อนครับพริกแกงไม่รู้ว่า นี่ครับพริกแกง ไป พริกแกงประมาณนี้นะครับ ไม่เผ็ดหรือเปล่านะนานายกินไม่กินเผ็ด แล้วก็ใส่กะปินิดนึงครับใส่กะปินิดนึงครับ ใส่กะปิไป เคยใส่เคย อุ้ยหอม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 มากมาก หอมจังฮู้นะครับแล้วก็ น่าดีไป มา คั่วครับเรียกว่าคั่วก่อน คั่วคั่วไปคั่วไปคั่วคั่ว ไฟแรงเกิน น้ำค่อยๆนะครับ ตอนนี้เราคั่ว คั่วกะทิกับเครื่องแกง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เสร็จแล้วโอ้หอมมากครับหอมจริงๆ หอมมากๆเลย เสร็จแล้วก็ใส่ มันขี้หนูครับ ใส่มันขี้หนูลงไปน้านายปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว ใส่มันขี้หนูไปนะครับผม แล้วก็เพิ่มไปด้วยเครื่องปรุงนะครับ ใส่แค่ผงชูรสนะครับเพราะว่ากะปิเคยนี่ก็น่าจะเค็มแล้วนะครับเดี๋ยว นายจะไปหาผงชูรสก่อนแป๊บนึงนะครับผมแป้งนัวแป้งนัวก่อน ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะครับผมก็ให้เดือดไปเรื่อยๆครับผม เดือดไปเรื่อยๆหอมมากมาก หอมมากมากเลย หอมจริงๆ หอมจริงๆหอมจริงๆ เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆนะครับผมรอไปเรื่อยๆ นี่ฮะ หอมมากเลยเดี๋ยวใส่แป้งนัวก่อนแป๊บนึงครับผงชูรส ผงชูรสนิดนึงครับ อ่า โอเคแค่นี้ก็พอนะครับ กะปิก็เค็มแล้วนะครับเราไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม เดี๋ยวรอให้มัน มันสุกก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าสุกตอนไหนนะมัน เพราะเป็นครั้งแรกที่ครับที่ ที่ได้ ต้ม แกงทางใต้ครับ ต้มไอ อะไรไอ มัน มัน
ขี้หนู
ขี้หนูนะฮะมันขี้หนูนะฮะมันขี้หนู เห็นใน YouTube ก็ทำฮะนายไปเรียนแบบก็เซิร์ชไปดูว่าการ อ่าไอ้ต้ม แกงอะไรแกง แกงมันขี้หนู <laughs> ก็เห็นใน YouTube ก็ลองทำดูนะครับว่าเป็นยังไงนี่กะปิครับกะปิ คุณพี่ติ๊กครับส่งมาให้แบบ จัด ให้ให้เป็นเซตมาเลยครับผมนี่พี่ติ๊กส่งอาหาร จากปากใต้มาสุรินทร์เลยนะครับมี พริกแกงครับมีพริกแกงเลยนะครับแล้วก็มีเคยมีกะปินะครับ อ่าแล้วก็มีหลายๆอย่างเลยนะครับผมมีปลาเสียบด้วยนะครับมีปลาเสียบนั่นไหนก็เตรียมแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้ทางนี้เดือดก่อนนะเราหรือลงเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวนั่นไหนลงเลยก็แล้วกันเนาะ มันกับปลาก็น่าจะสุกพร้อมกันนะครับใช่ไหมพี่ติ๊ก ถ้าพี่ติ๊กชมคลิปนี้พี่ติ๊ก คอมเมนต์มาด้วยนะครับ <laughs> ว่าใช่หรือเปล่านะครับผม อืม นายลงไปแล้วครับ วิธีการทำแบบนี้หรือเปล่านะครับเป็นการ ครั้งแรกครับต้มครั้งแรกแกงครั้งแรกนะครับ ครับ แต่หอมมากๆครับแต่หอมหอมจริงๆหอมพริกแกงครับหอมพริกแกง พริกแกงเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง เติมน้ำหรือเปล่าครับพี่ติ๊ก ถ้าเติมน้ำจะเติมน้ำนะฮะเติมน้ำหน่อยสักหนึ่งเนาะ เติมน้ำด้วยปกติไม่มีหางกะทินะครับไม่มีหางกะทิก็ต้องเติมน้ำไปอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟแรงๆชับ ส่วนกะปินี่เราก็ต้องเก็บไว้นะครับเก็บไว้ในตู้เย็น ไฟ เดี๋ยวลองดูครับว่าฝีมือ จะเป็นยังไงจะอร่อยไหมเวลากิน ก็น่าจะอร่อยนะครับว่าหอมนะ หอมหอมพริกแกงพริกแกงนี่หอมหอม พริกแกงหอม ต้มสุดยอดอันนี้กะปิกะปิก็ กะปิภาคใต้โดยเฉพาะไอ้เคยเขาเรียกว่าเคยนะ นี่ฮะ นี่ของแท้เลยนะฮะของแท้จากสุราษฎร์นะร้านพิติ๊กมีขายนะครับร้านพิติ๊กที่สุราษฎร์มีขายนะครับ อืม รีวิวให้พิติ๊กเลยนะของแท้ แล้วก็มี อะไรนะไอ้กะปิอีกหนึ่งอย่างเขาว่าไปผัด ผัดข้าวอร่อยอ่ะผัดข้าวอร่อยเดี๋ยวนายจะรีวิวการผัดข้าวให้ด้วย ว่าจะอร่อยหรือเปล่า คนจนนี้นายคนจนเละหมดแล้วครับ เขาทำแบบนี้หรือเปล่า นายไม่รู้นะฮะแต่เหลืองน่ากินมากครับแล้วก็สุดท้ายก็จะบอกว่าเขาใส่ใบมะกรูดด้วยนะเดี๋ยวตอนนี้ยังเพิ่งใส่เพราะยัง ยังยังไม่สุกนะครับ เดี๋ยวนายผัดตัวนี้ก่อนนะครับ ผัดของเก่า เอาน้ำมันอยู่ไหน โอ้ไม่ต้องมีน้ำมัน น้ำมันไม่ต้องมี ครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นการใส่
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บครับผมนี่ที่ดูในสูตรนะฮะดูในสูตรของ YouTube นะฮะน้ำตาลปี๊บมดเยอะมากเลย น้ำตาลปี๊บทำไมมีแต่มด น้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บของพี่ติ๊กนะฮะตอนนี้ นี่ก็เป็นเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับผมที่เรายังกินไม่หมดนะฮะเท่านี้ก็พอละลาย นะ หวานเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ เกลือเกลือ วับอืม เดี๋ยวเราให้น้ำตาลปี๊บละลายครับผมครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราให้ละลายก่อนแป๊บนึงครับ หอมมากๆเลย หอมจริงๆครับ โอ้โอ้โอ้ เอาละครับตอนนี้นะครับดูสีสันน่ากินมากเลยนะครับดูสิ โอ้เหลืองอาราม โอ้โหแต่รสชาติน้านายอาจจะใช่แถวใต้เขาทำหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วแต่รสชาติ เอ่อ เอ่อกลมกล่อมนะหวานหวานกลมกล่อมไม่ถึงกับหวานมากนะ หวานกล่อมเค็ม กับ กะปิเคยนะครับอ่ะต่อไปก็ใส่นี่เลยครับ ชิมเราให้มันหอมๆ ชิม อ่า นี่ โอ้หอมหอม หอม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  นะครับแล้วก็ปิดไฟป๊อกนี่ โอ้หอมหอมอ่ะ เดี๋ยวนานายจะจัดจานให้ชมนะครับผม เดี๋ยววันหลังจะแกงใส่ เอ่อใส่หมูใส่ไก่ด้วยครับ
ไก่
ปลาเสียดนะครับอืม แล้วก็ พระเอกของ ของแกงก็คือนี่ฮะ มันขี้หนูครับนี่ อืมมันขี้หนูนะฮะโอ้ คนอีสานจะกินเป็นหรือเปล่างานนี้ฮะ เดี๋ยวจะเรารีวิวคนอีสานกินแกงใต้หน่อยครับว่าเป็นยังไง ฮะ จัดไป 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 กินได้สองเวลาครับพรุ่งนี้ด้วยต้องแช่ตู้เย็นนะครับ อันนั้นมันบูดแน่นอนเพราะว่าใส่กะทิเนาะ กะทิจะบูดเร็วครับ แกงใต้นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ร้อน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  นะฮะ พระเอกก็คือมันนี่แหละครับผม อ่า น่าทานไม่น่าทานยังไงก็รีวิวให้ชมแล้วนะครับผม นี่ฮะ รู้หอมหอมมากๆหอม แกง มันขี้หนูใส่ปลาเสียดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปให้รีวิวทางนู้นขอทานก่อนว่าเป็นยังไงครับรสชาติเป็นยังไง กองเดี๋ยวปิดแก๊สก่อน อาหารใต้เดี๋ยวให้น้องปุ้ย เดี๋ยวให้น้องปุ้ยไปรีวิวก่อนว่าอร่อยไหม
อ่า
เอามาลองรีวิวดูสิอร่อยไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง กินไม่ได้
อ่าลองดูสิ ไม่รู้แล้วอร่อยไม่อร่อย
ตัวยาการกลองอันไหนหมอลืมแมว ลืมแมวจานแมว จานแมว
อันนี้จะทำ ของหวานมันแซงนะครับนี่ นี่ทำของหวานมันแซงครับ
รีวิวใช่ไหม
รีวิวลองทานดูดิเป็นยังไงแต่รู้สึกว่าเผ็ดมากๆนี่แหละมันเสีย
โอ้มันนะนี่ แกงบวชบวชบวชมัน
อืม ลองดู
พี่วีบอกว่าบวชมันได้
เหรอโอเค
ใช่
อร่อยไหม
แป๊บนึงนะ
เนี่ยจานลงมา
เผ็ดเผ็ดไหม
มันกับเนื้อกับเนื้อเหมือนกัน
เหมือนกันนะอันนี้มันแซงครับอันนี้มันแซง
รสชาติเหมือนกัน
อันนี้มันแซงครับมันแซงมันแซงอีสานแล้วครับมันแซง
เออ อร่อย
อันนี้มัน เอ่อ
มันหนูมันขี้หนู
มันมันขี้หนูครับอันนี้มันแซงครับ
แอม อร่อย
รสชาติเหมือนกันวะเดี๋ยวดูดู
อร่อย
เดี๋ยวดูก่อน
อร่อยอร่อยอร่อย
ไหนป้าเอิญไปแล้วบ่
ป้าเอิญไปแล้วป้าเอิญว่าจะลอง
ฮะ
อร่อย
ไปก่อนนะ
แอม
นี่มันแซง
เป็นของเติมไว้เอา
ออกก่อน
ของไว้ไอ้โอ้ย
อร่อยเหมือนกัน หอมเหมือนกันนะคุณ
อืม
เออไก่
รสชาติเหมือน
รสชาติอร่อยหวาน
รสชาติ รสชาติเหมือนกัน
เอาปลาไหม
เหมือนกันเลย
เอาปลากระเทียมไหม
อันนี้อันนี้มันแซง
ไม่ใช่ปลาอะไรนะ
อันนี้มันแซงครับ
ปลาหมูไหม
เหมือนมันแซง
เหมือนกัน
พรุ่งนี้ยาย
ครับ
เหมือนกัน
จะพา
อืม
แต่แค่เปลี่ยนชื่อ
ปลาหมูไปจับปลาหมูนี่ยัง
อืม
แล้วก็รูปลักษณ์แค่นั้นเอง
อร่อยกินข้าวเนี่ยสบายเลยคนใต้เขากินอย่างนี้นะเผ็ดร้อน
อร่อย
อร่อยมาก นี่ใส่ปลาเดี๋ยวไปใส่
ยายเรียน
ใส่หมู
ใส่หมูก็ใส่ไก่ก็ได้
ใส่หมูจะอร่อย
หมูก็ไก่ได้
ตรงนี้เองตรงน้ำจับ
ใส่ไก่ก็ได้ ไหนป้าเอิญมาสิ
ตรงน้ำจับที่
เอ่อป้าแตน
ที่แม่หนูขายอันนั้นดี
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ยายลุกขึ้นน้ำขึ้นนะ
มานี่มานี่
นั่นดี
แอมอร่อย อร่อยง่ะ
โอ้ยไม่อยากเจอปลาอื่นนะ
ลองชิมได้ อืมใช่ ลองชิมดู
ปลาอื่นเขาทำอะไรหนู เขาชอบทำอะไรหนู
อืม
แต่เพื่อไม่เอาอ้วน
อืมอืม ให้ลองรีวิวตรงนี้อ่ะอืมอืมไม่เอา
ในในในกีกีแม่เนี่ยเบน
มานี่ก่อน
ไม่จับเลย
ไม่อร่อยมันเหมือนมันแซง
เดี๋ยวให้คน ให้คนรสชาติแบบกินจัดจ้าน
จานนั้นน้องบอกไม่เอา
จัดจ้านลองลองทานดูครับว่าเป็นยังไง
แอมเรืออปง
เดี๋ยวจะว่าคงหวาน
แอมเรืออปงจะให้
ลองดูก่อน ลองมาทานดู
ถ้าแกงบวชอร่อยเลยถ้าเป็น
ดูอันนั่น
ถ้าเป็นของหวานอร่อย
เอ่อดูไอเนี่ย
อร่อย
ไอแกง มันขี้หนู จากภาคใต้จากสุราษฎร์เนี่ย
มันขี้หนูอร่อย
บอก
เอาลองลองดูก่อนลองลองนี่แกงได้แกงใส่ปลามาหรอ
แอม ว่า ไม่ ชิมดูก่อนว่า
อ๋อ
ชิมดูก่อน
มันเหมือนกับมันมัน
เอาอาป้อง
ลองลองเอาปอง
แซงบ้านเราไหม
บอกอ๋อเดี๋ยว
เอาปองเอา ไม่เหมือนแกงนะ
มันเป็นมันขี้หนู เหมือนกันไหม
อีสานคนอีสานลองกิน
เหมือนกัน
รสชาติเป็นยังไง
อร่อย ไอ้
ได้ปะ
มันเหมือนมันอ่ะมันเหมือน
ชาติ
รสชาติไหม
มันบ้านเรามันแซง
รสชาติมันนะ
อืม
รสชาติมันแต่ของเรามันออกจะหวานหน่อยเพราะว่ามันเป็นดินทาม
อืม
ใช่แต่อันนี้อร่อย
มันใช่อันนี้มันออก
อร่อย
เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวก่อนอีกคำหนึ่ง
ทุกคำ
นี่รีวิวของคนกินเผ็ดนะฮะ คนกินใต้
อร่อยอ่ะ
ชอบกินแกงใต้เลยฮะคนนี้
อืมอันนี้มัน
คุณป้า
อร่อย
มันออกรสชาติอีกอย่างหนึ่งแต่ของบ้านเราน่ะ
กินกับข้าวอร่อยพอดีไหม
ใช่ใช่เออเอามาแบบนี้
กินกับข้าว
อร่อย
เขาเอามาแกงได้แต่ถ้า
อืม
แกงไทย
แบบบ้านของเรามันเอามาแกงแต่ของเรามันออกจะหวาน
อืมมันจะเหมาะสำหรับทำของหวานด้วย
อืม อีกอย่างหนึ่ง
แต่เราไปแกงอย่างนี้เลย
อร่อยอยู่
อร่อยเอาไปแกงขาย
โอ้นี่เอาแกงขายได้มั้ย
ได้
แกงขายใส่หมู
พอได้ไหม ใส่หมูใส่ไก่
ที่บอกว่าใส่หมูใส่ไก่อร่อย
เนาะ
แล้วก็เอามาบวช เอามาบวชก็อร่อย
พริกแกงใต้โดยเฉพาะเนี่ยพริกแกงจากสุราษฎร์นะนี่
พริกแกงเขาเลย
เขาแบบเซตมาให้ลองลองลอง
ใช่ไหม อร่อยอร่อยอร่อย
ลองอืม ลองลองดูอร่อยมากอร่อยจริงๆอร่อยมาก
อร่อย อร่อยไหม
กินกับข้าวกินข้าวกินกับข้าวเนาะ
น่าจะอร่อยแหละหลายคำแล้ว
ตักข้าวคลุกข้าว
ให้กินข้าวมาแล้ว
ไม่ไม่คลุกกับข้าวอร่อย
ขนาดกินข้าวนะ ไม่ฟังดีๆนะกินข้าวมันแล้วขนาดกินข้าวนะ
กินมาแล้ว
กินข้าวอร่อย
ดูก่อนขนาดกินข้าวนะกี่คำแล้ว
อร่อยฮะถ้าเป็นคนชอบนี่ไงชอบกิน
อร่อย อืมถ้าคนชอบกินแกงใต้นะป้าเขาชอบกินแกงใต้เนี่ย
ใช่ ไปไปทำงานอยู่กับคนใต้
อืม
อร่อยอ่ะ
อยู่กับอยู่นครศรีธรรมราชนะเขาชอบทำให้กิน
อืม
อร่อยเออ
อืม
นครศรีมันเป็นคนนครศรี
ไม่ก็อันนี้ต้นมันเหมือนกับ ต้น ไอ้นั่นนะ
เป็นอะไร
ไอ้ต้นเล็กๆมันไม่ใช่ต้นใหญ่นะมันไม่ใช่รากนะ
เกลือบ่
มันไม่มันเป็นต้น
บ่ แบบอักลอ
เหมือนกับไอ้นั่นนะเหมือนกับต้น
แบบบ่ อะเหล้า
อืมหออะไรนะมัน
แบบเปลือกบ่
เอออาความที่ไม่แฉะแฉะแก้วที่นะ
ก็มันเป็นต้น
อื
ไม่คือหมอ
มเอาพันธุ์มาปลูกวะเอาพันธุ์มาปลูกวะ
ไม่รู้
ป้าเอิญเอาไปปลูกไว้แล้วป้าเอิญกับ
เออ
มัน
ป้าพี
เอาพันธุ์มาทดสอบดูปลูกในกระถางดู
ปลูกได้ปะ
เพื่อมันจะ ได้
เออ
ขนาดไม่เอาอันนั้นนะหมดไปเยอะแล้ว
อืมปลูกให้ได้แล้วอืม
อืม เนื้อเต็มหม้อเลยพรุ่งนี้ไปกินอีก
อืมอร่อย
อร่อยแอม
อร่อยใส่กับข้าวกิน
อืมแล้วมันละละ
มีกับข้าวเด็กน้อย
อืม
กินอ่ะ
กับข้าวเด็กน้อย
อร่อยอร่อย
แอมไงปลาคิงแอม
อืมอร่อยกินได้
แต่ถ้าว่าใส่หมูจะอร่อยกว่านี้อยู่
ได้
อืมกินแล้วแน่ไม่ต้องใส่หมูหรอก
ไปลองใส่หมูใส่ ใส่ไก่
อืมอืม
มันไป
ใส่หมู
ใส่ไป
ใส่ไก่
ใส่ไก่ไงมันสูตรมันใส่หมู
เอ๊ะยามัน
ใส่หมู
ใส่ไก่
กับยาป่า
ใส่หมูก็ต้องใส่หมูสามชั้น
ฮะ เออเจอวันที่ดูคืนแล้วจะได้วันเสาร์เสาร์อาทิตย์วันเยอะบวช
เอาละครับนี่ก็เป็น
เอามามาเดี๋ยวอีกคำหนึ่ง
ทำกับข้าวครั้งแรกนะครับที่ เป็นอาหารแบบปักใต้นะครับผม
อร่อย
อ่าเป็นแบบปักใต้นะครับเป็น
อ่ะ
ไอ แกง มันขี้หนูนะครับใส่ปลาเสียด วัตถุดิบทั้งหมดของพี่ติ๊กทั้งหมดเลยนะครับอร่อยมากครับพี่ติ๊กอร่อยสุดๆเลย จริงๆครับอร่อยนะ
อีกแล้ว อีกแล้ว
ใส่ ข้าวสีร้อนๆเนี่ยอืมข้าวหอมมะลิสุรินทร์เข้ากันเลย รสชาติคล้ายๆนี่นะอืมอันนี้มันมันอันนี้มันแซงของเรา
อร่อย มันแจ่มคล้ายๆกัน
เดี๋ยวจะเอามันแซงไปลองแกงแบบนี้ มันจะได้ไหม
อาจจะไม่เหมือน
อ่าเดี๋ยวลองดูมันก็ทุกอย่างมันต้องมีอันนั้นแหละอ่านี่มันแซงจะทำของหวานนะครับผม
อร่อย
อ่ะครับนี่ก็เป็น นะครับ อ่า แกงปักใต้ที่เรารังสรรค์ออกมานะครับผมอร่อยมากหอมด้วยหอมหอมพริกแกงนะหอมพริกแกง มารสชาติจัดจ้านดีครับผมสำหรับท่านที่ชอบเผ็ดๆเนาะนี่เลย นะครับโอ้อร่อยจริงๆครับครับขอบคุณพี่ติ๊กนะครับขอบคุณพี่ติ๊กนะครับ พี่ติ๊กจากสุราษฎร์นะครับที่ส่ง วัตถุดิบนะครับส่งอาหาร ขนมอะไรต่างๆนะครับมาให้น้องเจ้านายนะครับน้องไข่นุ้ยนะครับแล้วก็ครอบครัวของนานาย family นะครับได้ ทานกันขอบคุณมากๆส่งมาตลอดเลยนะครับผมคุณแม่ติ๊กเนาะคุณพี่ติ๊กนะขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวนานายจะสีข้าวข้าวใหม่ให้นะครับ <laughs> อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวนะครับอาหารใต้นะครับผมตอนนี้นานายก็แต่งตัวแบบใต้ๆด้วยนะครับผม <laughs> นะครับอ่ะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็นะฮะเดี๋ยวนานายขออนุญาต ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับตอนนี้เด็กๆกับแม่ยายก็ทานข้าวแล้วนะครับพ่อตาทานอิ่มแล้วนะครับอยู่ข้างนอกแล้วอ่ะพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ อร่อยแย้ง